สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมพบกับนนท์ชล Official ครับ นี่ หลังจากตั้งศาลพิธีตั้งศาลเสร็จแล้วเขากลับมาเบิ่งอันนี้ต่อเลยแม่นหยังอีกบัดนี้
Thank you น่ารักมาก
เทพื้นพี่น้องครับปรับพื้น
ปรับพื้นเขาจะทำเป็น
เฮ็ดสวน
ไม่ไม่อาจจะทำเป็นครัวเป็นอะไรก่อน
โอ้
ทำเป็นที่ล้างจงล้างจาน
โอ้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 สิเฮ็ดเป็นสิสิมุงขึ้นอีกบ่พ่อ
ไม่รู้ไม่ไม่แน่ใจ
แต่ว่าคันเทคันคันบ่เทบ่จบก็ดีแล้วเพราะว่าส้วมอยู่นี่บ่พ่อคันบ่เทปั๊บน้ำเข้า
เจ๊สวยเหมือนเดิมเนาะไม่ทักทายกันเลยเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
ทำไมหนูไม่ทักหนูจะเรียกพ่อแล้วพ่อก็กลัวแต่ถ่ายนั่นถ่ายนี่อยู่พ่อก็มุดไปดูแต่เลขอยู่
จริงหรือเปล่า คือ
ลูกเรียกว่าพ่อพ่อก็ไม่มอง
ได้ตัวไหนได้ตัวไหน
ลูกก็จะได้ตัวเดียวกันกับพ่อ ลูกเรียกก็บอแดมหลังได้คุณก็มุดเพิ่งแต่เลข
เรียกว่ารวยแล้วลืมพ่อเนาะ
พ่อละรวยแล้วลืมลูก
โอ้สาธุงวดนี้แหละ
เอาไว้จังสันนี่เสียเถอะมันนี่ขอลังหนึ่งเป็นหยังปีใหม่
ตบมึงแล้ว
กระสันไปกินเงินรู้สันไปดูสื่อกิน
เออเออไปไปไปเป็นไปเลยไปหอเดือนให้สองล่างเลย
นั่น
ไปดูบไดีว่าไปเลย
อืม
ไปบ่สันกันเลย
ไปยังไปงานอยู่
หนูชวนพ่อกันชัยหนูชวนพ่อกันชัยไปกินเบียร์ที่บ้านอยู่
ตอนนี้ กำลังปรับครับ
ไปเฮ็ดงานเนาะขอไปงาน
เอาไว้
งาน
กวาดพื้นครับ
กินเลี้ยงวันไหนกินเลี้ยงวันไหน
ก็เดินทางกับอีกคลิปนึงนะพี่น้องเนาะนะครับ
หนูชวนหมากปีใหม่หนูไก่หนู
หลังจากเสร็จคลิปนี้แล้วนะครับเราก็จะเดินทางไปงานครับ
ไปเงินไผเงินมันเลยมันง่าย
ให้เงินไปเลย
จากบ้านอีหลาไปฮอดงานก็ประมาณเจ็ดสิบโลครับ
ให้เขาไปกินเงินไผเงินมันเลยมันง่าย
เนาะ
จ้ะ
หลบเด้อครับเด้อหลบเด้อครับเด้อหลบเด้อครับเด้อรถปูนมาแล้วเด้อ
อันอันนี้คัดไปเลยแมันบอเอาแค่หาคน
แม่
หางเครื่องเฮ็ดใบทา
คนละสองหมื่นแสนหนึ่งพอดี
โอเคค่ะ
คนละสองหมื่นแสนหนึ่ง
ถามต้องต้องถามต้องถามพญายวนก่อนว่ามีเงินจ่ายบ่ร้อยแสนหนึ่ง
หนาตึ๊บเลย
บริษัทบริษัท
รถ
การบ่มีอันเท่าแก่ว่า
รถซี่แปกเข้าไปเลยเนาะพี่น้องเพราะว่ามันนั่น
เนาะ
ก็ต้องเสื้อบ่คนในโลกนี้
มันไกลครับได้แก้ว
แมนโอ้มีไพ่บอกความจริงเหรอ
ถ้าถ้าเจ้าของสีสะเกตสร้างบ้านยังมีลูกน้องที่ติดกำแพงกันหมดเลย
ใช่ใช่ ทำบ้านปีละร้อยกว่าหลัง
อันนี้เจ้าของเด้
เนี่ยเนี่ยเข้าปันกันแล้วมึงจะเข้าปันกันแล้วอันนี้ของเอกของเอกลูกพี่ก็ลูกน้องเข้าปันกันละห้า มันจะบาทเลย นักว่าร้ายของเอาคนขึ้นได้เกินปีสาระเลย
เฮ้ยโหจะดีทายก่อนเนาะ แม่น
ใส่เกิดใส่เกิด
ปล่อยได้ใครบอกไปก่อนเดี๋ยวเราถึงว่าไทย
ต้นฉบับเราต้องใส่เกือบเตะ
แม่
จึงจะเป็นศรีสะเกษสร้างบ้าน
เฮ็ดบาทปีละร้อยกว่าหลัง
เมื่อใดพ่อจะจ้างไปเฮ็ดบ้านพ่อ
เออ
ฮะ ตกตกลงกับท่านใด
นี่นี่ให้ไปเลยกับมัน นี่เลย
พอตอนละหาดสองเรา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 เอาแบบ
บอกว่าจะเอาล้านหาแล้วสิมาต่อเท่าล้านสองครับว่า เอาไปล้านสี่ไหมให้มันจบกันเลย นี่ให้
ต้นจะไม่
ให้ให้ไปยุ่งน้ำเจ้าเลยไปพูดมาต่อมา
บ้านสองโอเคบอลนี่เอาเฮ็ดเลย
ไอ้จะปีดูเดียว
พ่อ
เนี่ย
เจ้าจะเฮ็ดนิสัยคือเล่าก็บอกเจ้า
กษัตริย์โอเค เซ็นสัญญาเลยจ้ะมึง
เออ นั่น
เอาไอ้อีกแสนหนึ่งจะปีจะออกไข่ซอยเจ้า
ก็ไม่รู้ประจานหาดสอง ได้หกหมัด วันละสองแสน
พ่อจะทำให้ใครอยู่
เนี่ย
ลูกเมียก็ไม่มีพ่อจะทำให้ใครอยู่คะ
พ่อก็ไม่ได้กินหญ้านะลูกพ่อก็แดกข้าวเหมือนกัน
ไม่หนูก็ให้พ่อเก็บไว้ไงเก็บตังค์ไว้เยอะๆไว้ซื้อ
ไม่ต้องเก็บ
โมเมนต์โมเมนต์
นอน
บอกเพื่อนว่าคือว่าไอ้ไม่หากินซ้ำตายเขามาจังซี่ความหมายของเย้านั่นคือ
อ๋อ ไม่เป็นไรเอาตัวเอาตัวเธอให้รอดกันเถอะ
หนูไม่ใช่ว่าอย่างนั้นอันนี้พูดเจ้านายพูดเอง
อันนี้อันนี้อันนี้พ่อช้างพูดใช่ไหม
ใช่หนูไม่ได้คิดเลย
ไม่ได้
ได้แก้ได้แก้เอาครับพี่น้องเพราะว่า รถบ่สามารถจะเข้าไปถึงนะครับ
ไปแล้ว
หลังจากที่นะครับตั้งศาลแล้วบัดนี้สิพาพี่น้องย่างเบิ่ง จากที่ตั้งแล้วว่าหั่นเนาะ ช่วงหัน พี่น้องเฮาก็สิชุลมุนแหน่จักหน่อยนะครับก็สิบ่ทันได้เห็น คักปานใดนะครับพี่น้อง นี่นะครับ ตอนนี้คือพิธีเสร็จเรียบร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วพี่น้องครับ มันสิพาพี่น้องย่างเลาะเบิ่ง ก่อนสิไปงานอีกจักคลิปหนึ่งกันแล้วกันครับพี่น้อง จากบ้านอีหลาไปงานประมาณเจ็ดสิบกิโลนะครับเจ็ดสิบกิโล เดินทางมาชั่วโมงกว่าๆ ดีใจหลายครับพี่น้องครับมื้อนี้ถือว่าเป็นสิริมงคล ดีใจหลายครับพี่น้องครับมื้อนี้ถือว่าเป็นสิริมงคลฤกษ์ดียามดีครับได้มา ร่วมพิธีครับตั้งศาล ณบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผมเรียบร้อยแล้วพี่น้องไปเลยครับ อลังการบ่ครับพี่น้อง อลังการงานสร้างครับ อยู่เย็นเป็นสุขครับที่นี้ครับ ศาลพระพรหมศาลตายายครับก็สิดูแลปกปักรักษาครับ ปกรักษา นะครับไทยเฮือนครับอยู่เย็นเป็นสุข โอ้ครับ สุดยอดครับ อลังการงานสร้าง พิธีกับบักใหญ่ครับบ่ธรรมดาเด้พี่น้องครับ แดดเริ่มออกแล้วครับแดดออกเริ่มร้อนแล้วพี่น้อง เริ่มร้อนเริ่มร้อน เอ้าลืมให้พาพี่น้องเบิ่งเลขธูปตัว อยู่บ่ล่ะ มันสลายไปแล้ว นี่เด้นะครับนี่ครับ นี่ครับ ก็พี่น้อง พาพี่น้องไปเบิ่งโชคไปเบิ่งลาภแล้วว่าหั่นนะครับ เลขธูปนะครับเลขธูป ตั้งศาลนะครับบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ แล้วก็พาพี่น้องไปเบิ่งกัน สร้างนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งพ่อเอ็มมาหน่อยเพิ่นให้สร้างมาปรับ เทพื้นครับเทพื้นหน้าห้องน้ำนะครับเพื่อความ สะอาดเรียบร้อยนะครับ <coughs> แต่ว่าบ่รู้ว่า สิเฮ็ดอิหยังอีกข้างหลังอาจสิมีแนวเฮ็ดครับอาจสิเฮ็ดเป็น ครัวเป็นอิหยังก็บ่ทันได้รู้ครับ ไม่แน่ไม่แน่ใจนะครับไม่แน่ใจ แต่ว่ามีแนวสิเฮ็ดว่าซั่น โชคๆมั่นๆนำกันครับคลิปนี้ครับ มันสิลงช้าแหน่ ให้กำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ลงช้าแหน่ครับเบิ่งให้แหน่ก็แล้วกัน พี่น้อง เอฟ ซี เรามีแต่คนเป็นตาฮักครับสนับสนุน ทีมงานสาวน้อยฮักแพงนะครับผม ขอบคุณเด้อพี่น้องขอบคุณที่กดติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ มอบให้กับ อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเฮานะครับแล้วก็ ทีมงานทุกคนนะครับ ทุกกำลังใจครับทุกกำลังใจนะครับ จักหน่อยก็จะออกเดินทางแล้วล่ะพี่น้องเฮานะครับ จะออกเดินทางกันแล้วนะครับปลายทางวันนี้อยู่ที่อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ นะครับ อีหล่าก็อาบน้ำแต่งตัวแล้ว อาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแล้ว <coughs> อีหล่าอาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแล้ว นะครับผมพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อนะครับผมฝากกดติดตามให้กำลังใจนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ